วันนี้อุรยานะครับจะมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับสำหรับปูนา นั่นก็คือการนำปูนานะครับไปดองสูตรน้ำปลานะโดยเฉพาะสูตรนี้เนี่ยนะครับจะไม่เค็มมากเพราะเราไม่ได้ดองเกลือมันจะเค็มพอดีนะที่นิยมก็คือเอาไปทำตำส้มตำนะครับไปทำหลนปูนาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คัดเลือกนะครับปูนาดองนะครับที่ได้ตามไซส์ตามขนาดนะครับจับมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เติมเครื่องสมุนไพรเข้าไปไคร้ นะมีใบเตยนะมีพริกแล้วก็มีกระเทียมนะแล้วก็เป็นน้ำปลานะครับง่ายๆนะครับสูตรแค่นี้นะครับก็ สามารถทำให้ปูนาดองของเรานะครับอร่อยได้แล้วครับใจนะครับอยากจะกินอยากจะทานก็ลองทำกินดูกันได้นะครับหรือใครนะครับที่ทำไม่ได้ทำไม่เป็นยังไงนะครับอยากจะมาชิมที่ครัวอุรยานะครับก็มาได้นะครับสนใจเลี้ยงปูนานะครับไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับฝากกดติดตามอุรยานะครับที่ช่องอุรยาด้วยนะครับ